เออ อุ้ย งูเขียวครับ งานเข้าครับ เจองูเขียวแต่เช้าครับ มันจะได้จังหวะอย่างนี้นะ จับได้แล้วครับ มันอ้าแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดพร้อมครับ เดี๋ยวมันปล่อยก่อนครับ โอ้ย ไปครับผม ของแท้ครับ ไปแล้วครับ เอาไปปล่อยครับ <laughs> มือรถ มือนะครับ รถอยากใจวิววิวอยู่ครับ เอ้า เฮ้ย ไปทางใดก็ได้ <laughs> ใกล้เท่าเกอร์ไรก็บ่ได้ โอ้ย ของแท้ครับ ครับ สิปล่อยท่าได้ครับ โอ้ย สิแกล้งบ่ครับ หรือจังใดครับ
เดี๋ยวกลับรถก่อนครับ
กลับรถก่อนครับ สิไปท่าได้ครับ เอาเลยนะครับเด้อ อึ๊บ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอเคครับผม